โรงพยาบาล Mettapracharak Hospital วัดไร่ขิง ขอนำเสนอ โรคสายตาสั้นเทียม
สวัสดีค่ะ หมอปันอัวน้อยนะคะ เห็นหนูชัดไหมคะ เอ๊ะ เห็นแล้วเนาะ วันนี้ขอถามพี่ๆว่าสายตาสั้นเทียมคืออะไรรู้ไหมคะ การเพ่งมองใกล้นานๆจนกล้ามเนื้อตาเกร็งไม่หายเลยมองไกลไม่ชัด เป็นเพราะอะไรไปดูกัน หนึ่งใช้มือถือใช้ iPad ใกล้ๆ สองลูกทางสมอง สามผลข้างเคียงของยา สี่กล้ามเนื้อในตาผิดปกติ อาการสายตาสั้นเทียมเป็นแบบนี้ค่ะ ตามัวมัวมองไม่ชัด ปวดตาปวดหัว คลื่นไส้อาเจียน ค่าสายตาเปลี่ยนเร็ว ถ้าใครเป็นต้องไปรักษานะคะ ตอนไปพบคุณหมอตรวจตา คุณหมอจะหยอดตาลดการเพ่งให้ด้วย
หนึ่ง การหยอดยาคลายเพ่งก่อนวัดสายตา สอง การวัดสายตาโดยจักษุแพทย์ สาม ตรวจตาโดยเครื่องมือสลิตแลมป์
การรักษา ต้องลดการจ้องโทรศัพท์ แบ่งเวลาแบบนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้งาน ยี่สิบ นาที สอง พักสายตามองไกล ยี่สิบ ฟุต สาม พัก ยี่สิบ วิ ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบ
จะได้ไม่เป็นอีกเดิมนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบ